ผลไม้อะไรกินแล้วรอด อะไรกินแล้วร่วง ในเกม Peak save คลิปนี้ไว้เลย สิ่งที่จะเจออย่างแรก มะพร้าว กินได้ แนะนำให้เอาไปเผาที่ไฟที่เครื่องบินด้วย จะได้ stamina เพิ่ม แอปเปิลสีแดงกินได้ สีเหลืองกินได้ และเพิ่ม stamina ด้วย ส่วนสีเขียวมีพิษ รากอันนี้ช่วย heal และลดพิษ พริกกินได้แต่มันเผ็ด ร้อน เอาไว้แก้หนาวได้ กล้วย สีเหลืองกับฟ้ากินได้ แต่สีฟ้าจะอิ่มกว่า สีน้ำตาลให้ stamina สีชมพูมีพิษ กินเสร็จแล้วจะเหลือเปลือกด้วย ระวังลื่นล้มนะ มะระลดความหิวได้ดีมาก สีม่วงให้ stamina สีเหลืองพิษแรง สีเขียวพิษน้อย เบอร์รี่ กินได้หมด สีส้มได้ stamina สีแดงได้ heal สีม่วงได้อิ่ม ส้ม ลดสถานะร้อนติดไฟ สีเหลือง heal และได้ stamina เสริม Nap Berry ลดสถานะทุกอย่างยกเว้นคำสาป แต่จะทำให้หลับทันที จริงๆที่มีพิษมันก็กินได้นะ เพราะสักพักพิษมันจะหายไปเอง แต่มันทำให้เสีย stamina ไป มันเสียเวลา กดติดตามไว้ก่อน เพราะในเกมนี้ยังมีของให้กินอีกเยอะ